สวัสดีครับทุกคนก็เมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะมีการประกาศจาก Kakao Webtoon ของประเทศไทยนะคะว่าจะยุติการบริการนะคะภายในเดือนสิงหาปีหน้านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการอัปเดตตัวการ์ตูนค่ะตัวมังฮวาของเขาเนี่ยจะมีจนถึงเพียงแค่สิ้นเดือนกรกฎาคมปีนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็เขาจะเริ่มเปิดให้ทุกคนเนี่ยสามารถขอเงินคืนนะครับสำหรับคนที่เติม cash จริงเข้าสู่ระบบเนี่ยตั้งแต่ภายในเดือนสิงหานะครับจนถึงประมาณกลางๆเดือนกันยานะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเคยเติมเงินเข้าไปก็อย่าลืมอ่านข้อตกลงรายละเอียดเงื่อนไขการโอนเงินคืนของเขาด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปทำให้เรียบร้อยภายในระยะเวลาที่เขากำหนดนะครับเอาล่ะหลังจากนี้เราลองมาวิเคราะห์กันไหมว่าเหตุผลทำไมเขาถึงได้ปิดตัวลงนะฮะ ก็เท่าที่ผมทราบนะจากที่ผมเคยทำงานกับธุรกิจเกมนะฮะโดยส่วนมากแล้วว่า ยอดขายนะครับในฝั่งของ Southeast Asia เองก็ตามนะครับมันค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อเทียบกับ รายได้แล้วก็เงินที่ลงทุนไปนะครับเผลอๆเนี่ยค่าแปลอาจจะพอๆกันแต่ว่าตัว ตัวเน็ตหรือว่าตัวที่เขาได้กำไรคืนกลับมาเนี่ยอาจจะไม่ถึงเป้าที่เขาว่าก็ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือผมอะลองไปอ่านในข้อมูลนักลงทุนดูแล้วนะครับคือเขาไม่ได้บอกชัดเจนว่าตัว Kakao Webtoon เองเนี่ยไปอยู่ under segment ไหนของบริษัทเขานะครับแต่โดยรวมเท่าที่ผมได้เห็นข้อมูลมานะครับ ทางด้านกำไรในฝั่งของคอนเทนต์แล้วก็รวมถึง ตัว Entertainment ที่เป็น Music ด้วยครับ ผมว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าตัว Kakao เนี่ยเขาเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัท เอส เอ็ม Entertainment นะครับที่เป็นนักร้องนะครับ ซึ่งตอนที่ เอส เอ็ม Entertainment เนี่ยเขาได้รับผลกระทบจากการที่แบบ หุ้นมันลงนะครับทาง Kakao เองก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยังมีที่เขาแบบให้รายละเอียดมาในข้อมูลนักลงทุนตรงที่ว่า cost ในการ outsource ของเขาอะครับค่อนข้างจะติดลบไปค่อนข้างเยอะเลยครับน่าจะประมาณลบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเท่าที่ผมอ่านมาฮะแล้วก็นอกจากนั้นเองเขาน่าจะมีสัดส่วนของยอดรายได้ที่ได้รับจากคอนเทนต์อื่นๆนะครับอย่างเช่นเกมแล้วก็ น้อยลงด้วยนะฮะ อืมก็เป็นน่าจะเป็นเหตุผลที่เขาได้แบบพูดถึงว่าต้องการจะรีโครงสร้างบริษัทก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยที่ไปอ่านแบบละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยก็น่าจะมีส่วนเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสก็สนับสนุนเป็นของถูกลิขสิทธิ์เถอะนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีบริการดีๆแล้วก็สนับสนุนนักแปลที่น่าจะเป็นคนไทยด้วยกันเองด้วยนะ นะคะฝากไว้ด้วยตรงนี้นะบ๊ายบายครับ